สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สนุกปีใหม่หลายวัน มาดามได้เมา ตั้งแต่ 24 ธันวาคมมาดามติดงานยาวที่ต่างประเทศและฉลองคริสต์มาสในต่างแดน พอวันที่ 26 มีหญิงถูกจับที่เกาะช้างเธอถูกเหมาว่าคือมาดาม คนมั่วเหมา มีเยอะเลย ทั้งที่มาดามสบายดีอยู่ต่างแดน วันนี้ลงภาพครูสอนภาษาไทยให้มาดาม ครูบอกว่ามาดามสาวและสวยกว่าครู มาดามพูดกับครูว่า ตอนนี้ ใครจะว่าอย่างไรก็ช่างเพราะ ไม่ได้ขอข้าวใครกิน ไม่ได้โกงใครปล่อยผ่านค่ะ แล้วค่อยเจอกัน อีกตอนหนึ่งมาดามบอกครูว่า พี่ฟาดแรงก็หวังให้พวกเขาหยุดกระทำ แต่ เมื่อเตือนคนละเกิน2 ครั้งแล้วไม่ได้ผลต่อไปนี้ขอหยุดพูดถึงตัวใครตัวมัน แก้กันเอาเอง ครูบอกว่ามาดามพูดช่วยเหลือคนจริงจัง อุปการะเด็ก คือส่งค่ากินและค่าเล่าเรียนให้แม่เด็กหลายคน ดังนั้นมาดามจึงมีพลังศรัทธาสูง มาจากกลุ่มเด็ก ปีใหม่หยุดยาว10 วันมาดามทำงานเงียบๆเมื่อคืน 28 ธันวาคมมาดามได้รับเชิญ ไปกินเลี้ยงบนเรือรบใหญ่ ของ กองเรือรบขนาดใหญ่กลางทะเล มาดามชอบดื่ม ค็อกเทล บาพีร่า แชมเปญ เคอร์กีร่าซึ่งเป็นเหล้าฝรั่ง เป็นเป๊กวงเล็บเป็นจอก เพราะเธอโตที่เมืองนอก พอตึงๆเธอก็เต้นแบบที่เห็นใน YouTube สนุกสนาน คงดื่มสนุก ถึง 5 มกราคม 65 วันนี้มาดามทำคลิปอวยพรให้ FC ว่า ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ วันที่ 30 วันนี้หวยจะออก จะเอาเลขอะไรดีนะ FC ที่น่ารักคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย Happy New Year ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะโดนจับสัญญาณ ขออนุญาต แล้ว จึงลงภาพครูภาษาไทยของมาดาม คนที่ถูกจับที่เกาะช้างไม่ใช่มาดาม FC ทีมทนายกับยูทูบเบอร์หลายคนหน้าแตก คงยังไม่หายเจ็บ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดป้าแตนได้ออกมาสั่งสอนน้องชายดังนี้ครับ ป้าจะพูดวันนี้นะ คือป้าเห็นคลิปตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละ แต่ป้ายังไม่ได้ทำอะไร ก็จริงๆรู้ว่าถึงบอกถึงสอนไปก็ไม่ระคายเคืองผิว เพราะผิวรับแต่สิ่งไม่ดี ผิวใครผิวของน้องชายนะ รับแต่สิ่งไม่ดี สิ่งดีๆเขาไม่ค่อยรับนะ สะเทือนเข้าสู่ผิวเขาไม่ได้ ซึมเข้าสู่ร่างกายเขาไม่ได้ จิตใจเขาไม่ได้ อันนี้ป้าก็ต้องทำใจนะคะ ในคลิปนี้ก็จะบอกอาจจะเปรียบเทียบนิดนึงนะ เรียกอะไรนะ ผู้ต้องหาใช่ไหม ผู้ต้องหาชายคนหนึ่งกับน้องที่ไลฟ์สดเปล่าๆคนหนึ่ง เปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้ น้องมักจะใช้บุพการีหรือพระในบ้าน ได้เป็นประโยชน์มากๆ โดยไม่คำนึงถึงโทษที่มันจะเกิดขึ้น กับบุพการีของตัวเอง กับพระในบ้านของตัวเอง แล้วอย่ามาปัดความรับผิดชอบ ให้คนนั้นคนนี้ออกมาปกป้อง จะบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะ ที่อยู่ที่บ้านนี้ ก็จะบอกความหมายของคำว่าบุพการีที่เรานับถือที่เราใช้ เราพูดบ่อยๆ ความหมายมันควรจะทำยังไง มันถึงจะดูว่าคนคนนั้นมีคุณค่า พูดให้ฟังลุงพลเนี่ยที่อยู่กันมาไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตาม ที่ทำให้เขาไม่สบายใจทุกข์ใจ แม้จะเป็นเรื่องที่มันสุดแสนสาหัสที่หลายๆคนหรือถ้าหากว่าเป็นน้องเนี่ยนะ หรือน้าแต่เนี่ยคงทำอย่างเขาไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลได้พูดผ่านทางช่อง YouTube ไว้ดังนี้ครับ อาก็มาทำธุรกิจที่บ้าน มาคุยกับพี่น้องที่บ้าน มีใครบ้างล่ะ ที่ทำธุรกิจกับน้า 1. น้าเป็นองค์ประธานใหญ่ เป็นผู้จัดการใหญ่ ถูกต้องไหม 2. ใคร แม่ชมพู่ 3. น้าต่าย ถูกต้องไหม ส่วนป้า ลุงบอกไม่เอา ลุงคุยกับป้า ป้าปรึกษากับลุง ลุงบอกไม่เอาการเลี้ยงหนู ลุงไม่ชอบ ถูกต้องไหม ทีนี้น้าบอกว่า น้าบอกอยากทำธุรกิจ ครอบครัวช่วยกันทำมาหากิน โดยการเลี้ยงทำฟาร์ม แล้วแม่ชมพู่ก็กู้เงินธกส.มาซื้ออุปกรณ์ต่างๆให้น้า หมดไปเท่าไหร่ล่ะ น้าเคยนึกถึง บุญคุณของแม่ชมพู่ไหม ที่เป็นพี่สาว ที่ช่วยเหลือน้ามาโดยตลอด น้าคืนเขาหรือยัง คืนหมดหรือยัง เงินที่เขากู้ออกมาให้ ไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆนานา มาให้น้าน่ะ นั่นแหละ ที่มาของการทำธุรกิจ ครอบครัวของน้า แต่การที่ทำธุรกิจน้าคุมหมดทุกอย่าง น้าไม่ฟังใครเลย อันนั้นน่ะน้าก็บอกถูก อันนี้น้าก็ออกคำสั่งทั้งหมด เป็นผู้ดูแลทั้งหมด น้าบอกน้ามีสาขาเยอะแยะมากมาย มันไม่ใช่สาขาของน้าหรอก ที่น้าบอกว่าเป็นสาขาของน้าเนี่ย น้าไปหาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากฟาร์มต่างๆ น้าก็ไปผูกมิตรกับเขา ก็ธรรมดา น้าไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาขายต่อ น้าอาจจะไปซื้อจากฟาร์มนี้ อันนี้สมมุตินะ อันนี้ ลุง ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า สมมุติว่าน้าไปซื้อจากฟาร์มนายก คู่ละ500 บาท แต่น้าเอามาขายผ่านฟาร์มน้า คู่ละ 1,000 บาท เห็นไหม กินหัวคิว ไปครึ่งหนึ่ง ถูกต้องไหม จะประมาณนี้แหละ นั่นคือนิสัยของน้า ทำนาบนหลังคน เขาเรียกว่าทำนาบนหลังคน ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณโซดาน้ำได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ข่าวสั้นขอพูดตามตรงเลยนะครับ ในฐานะที่ผมติดตามคดีนี้มาเกือบ2 ปี ผมมองว่าลุงกับป้าดูปกติมากที่สุด นอกนั้นบ้าบอคอแตก ประสาทแดกกันทั้งบ้าน เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวของขึ้นจบข่าว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าบวกหนึ่งจ้าพี่โซ คนอื่นน่ะดิ้นเอาเป็นเอาตาย ขนาดอยู่ต่างแดน รู้หมด เห็นหมด คดีนี้คนติดตามเพลียจ้า ถัดมานะครับบอกว่า ขอบวกด้วยนะคะแอดในฐานะความเห็นตรงกัน ถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าใจเย็นค่ะ แอนอย่าพึ่งขึ้น ตามแอด อยู่ทุกวันก็ไม่ต่างจากแอด หลอกตามมาตั้งแต่วันที่ 11 ปีนู้นน่ะ และก็ยังไม่เลิกตามค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วย1เสียงค่ะ FC ไม่ให้ค่ากดเลิกติดตามทั้งครอบครัวหนึ่งเดียวในโลกน้องประจานครอบครัวตัวเองเอาดีใส่ตัวโยนชั่วให้คนอื่นจิตใจต่ำตม FC พบเห็นก็ครอบครัวนี้แหละ ที่เห็นแก่จุดๆจนทำลาย ล้างครอบครัวเศร้าใจเกินบรรยายเฮ้อถัดมานะครับบอกว่า คุณโซดาน้ำพูดถูกค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเห็นด้วยเหมือนกันเท่าที่ติดตามมาถัดมานะครับบอกว่าเราคิดว่าพวกน้านี่ล่ะ น่าสงสัยที่สุด ถัดมานะครับบอกว่าอาการเหมือนคำโบราณว่าไว้วัวสันหลังหวะกินปูนร้อนท้องอะไรทำนองนี้หรือเปล่า ถัดมานะครับบอกว่าบวก1คุณโซดา ถัดมานะครับบอกว่าใช่ใช่เพียงแค่ ว่าแกมีงานทำแกพอมีแรงสร้างกุศล คนที่แปลกไปน่ะคือพวกตาร้อน พวกหาผลประโยชน์ต่างหากที่สร้างเรื่องแย่งกันมากอบกวยทำทุกทาง นี่แหละพี่โซดาน้ำถัดมานะครับบอกว่าจริงที่สุดค่ะสงสารลุงกับป้าคงใช้ชีวิตมาแบบงงๆยืนงงในดงคนบ้ามาตั้งนาน